บ่ฮู้ว่าเป็นวัดหยังแต่ทางหน้าน่าจะเป็นอำเภอสังคมทุกคน มีประวัติยาวนานบ่แต่เก่าแก่บ่หรือจั่งใด
ตามที่แบบว่าคนพามาเขาเจ้าเออมีประวัติก็คือว่ามีครูบาเขาเจ้ามาแบบว่า
เฮามาอิหยังก็วัดหยังก็วัดถ้ำพระบ่
นี่วัดธรรมพระเราเคยเป็นวัดธรรมฤาษี
ตอนนี้เฮามาที่วัดถ้ำพระเมืองสังทองทุกคน
เฮง
เนาะมื้อนี้ก็มาพร้อมพี่เมฆมาเที่ยว
สวัสดี
อืมเบาที่อยู่เด้อทางทางหน้านี่
เป็นคนขับรถ
นี่เพิ่นพามาเที่ยวแล้วนี่
เฮ็ดไม้นี่เขากำลังเฮ็ดต้นไม้ มีตลาด
เป็นวัดถ้ำพระที่เฮา กำลังเคยมาทำอีกเลยนี่
มีร่ม
อ่าทุกคน วัดถ้ำพระเมืองสังทอง เพิ่นเปิด บทเทศน์เนาะ เป็นบทเทศน์ของพระอาจารย์ ภาษาไทย ฝั่งไทย โอ้ก็มีเขาเจ้าขายหมักเบ่งหลายอยู่เด้ น่าจะเป็นวัดที่ว่ามีชื่อเสียง เติบเนาะ จึงว่ามี คนมาเที่ยวหลายเติบ
สีไก่เขานะ
มื้อนี้ก็มานำเบาทิมเบาทิวทุกคนเบาทิม เบาทิวสาวจันทน์เนาะ นี่พี่เมฆ พาพี่เมฆมาลินมานี่ พี่เมฆเพิ่นมาลินฝั่งลาว โอ้บอนนี้บอนเขาปล่อยป้าวะ
อู้ของนั้นมันงามเว้ย
อืองามเนาะฝั่ง ฝั่งไทยวะฝั่ง
เนี่ยเนาะ อำเภอสังคม
แล้วค่อยแล้วค่อย
จังหวัดหนองคาย
ลง
ลงไม่ได้
เออตอนนี้ก็คือไม่ไม่ เฝ้าลงเรือ
ลงไปเบิ่ง หึ สึกคือหยานมันเมินเนาะบนทางลงนี่เว้ย
ค่อยๆเด้อสันเลยนี่ตกบ่มีโอกาสได้ดึงอย่างเลยเด้อ
เป็นน้ำผื่นเกิบ
ตัวนี้มันตัวเก่าอะแหละแต่ว่า
ไม่มีเรือข้ามไปฝั่ง
แต่ว่า ข้ามไปได้เหรอพี่ ว่าวไปแล้ว
โอ้ บอนนี้มันแคบเนาะช่วงบอนนี้เนาะ
อ้าบ่งามทางไกลอย่างงามเนี่ย ซูมไปได้บ่เชียว
ได้
อ้าเบิ่งไหมถึงลานหินเลย พี่เมฆมองนั่งแคมปิ้งได้เลยได้ฮะ
โอ้
ไปตั้งแคมป์ได้เลยได้ฮะ เป็นคล้ายๆสามพันโบก
นี่ มื้อนี้บ่าวทิวสิเป็นพิธีกรให้ได้ <laughs> เอาบรรยายเลย
อ้าว มึงก็นัดกูเนี่ย
<laughs> นี่ครับนี่ก็ เอ็ม ซี
อันนี้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี จำเป็นวะ
<laughs> มีแต่พิธีกรเนี่ย โอ้ มาแล้วก็
ไทยอีกแล้ว เวลานี่ก็เว่าเองก็รู้แหละเป็นภาษาไทยเอง
มาฮอดบ่อนนี้รู้สึกว่าขลังดีทุกคน
ขังวะขังผ้าขังจั่ว
นี่ วัดถ้ำพระ
มีเนนน้อย
เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันเนาะ
มีเนนน้อยครับค่าน้ำค่าไฟเลย ดีเจ้าคุณว่าปลดเกิดเลย
ปลดเกิบใส่บาตรนี่เด้อโยม
เย็นดีเนาะบ่ฮ้อนเลย
เป็นวัดถ้ำพระอยู่เมืองสังทองเนาะทุกคน บ่าวแมนไชก็เคยมาครั้งแรก เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่เนาะ ก็บ่รู้เนาะเกี่ยว <coughs> เกี่ยวกับประวัติของวัดแห่งนี้ พอดีว่ามา พอดีว่ามาทางนี้ก็เลย แวะเลยเนาะ มาแวะ สักการะบูชาเพิ่น โอ้ทางนี้ก็สิเป็นทางทางขึ้นทางลงได้เนาะ ทางนี้ก็ติดกับน้ำคลองเลย ติดกับน้ำคลองฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งไทยทุกคน เป็นฝั่งไทย รู้สึกว่าช่วงน้ำคลองบ่อนนี้เป็นช่วงแคบเนาะ แคบแต่ว่าน้ำน่าจะลึก สิประมาณ ร้อยเมตรเท่านั้นเนาะความ ความกว้างความยาวของ บ่ฮู้ว่าเป็นวัดหยังแต่ ทางหน้าน่าจะเป็นอำเภอสังคมทุกคน โอ้มีพระลานหินใหญ่ มีของใหญ่เนาะ รูป โอ้ บ่อนนี้เป็นรูปแกะสลักทุกคน
แม่นแล้วก็เป็นป่า แต่ตอนนี้เพิ่นแบบ เฮ็ดใหม่แล้ว นี่คือนี่
วัดนี้จันเคยมาจักเทื่อละ
หลายเทื่อแล้ว
หลายเทื่อบ่
ตั้งแต่แต่ว่าอันนี้มาด่วนสุดก็คือมา อันนี้นี่น่าจะด่วนสุดเพอที่ผ่านมาก็คือแต่กี้เขาจะบ่ได้ปลูกพื้นอีหยังประมาณนี้แล้วก็บ่ได้ทาสียังเป็นแบบวัดเก่าตัวทางเทิงอะนะที่เขาจะให้เป็นตลาดนะ
อ่ะ
จะเป็นแบบต้นไม้จะเป็นต้นไม้หม่องปฏิบัติธรรมหม่องแบบแม่ขาวอยู่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดมาเป็นตลาดแล้วแล้วก็
อืม โอ้ อ๋อ
อยู่นี่ก็แบบว่าปลูกอีหยังซี้นะแต่กี้ยังบ่มีแบบนี้แต่กี้นะแต่กี้แบบเห็นกว่านี้
วัดนี้มันมีประวัติยาวนานบ่แต่เก่าแก่บ่หรือจั่งใด
แต่ว่า ตามที่แบบว่าคนพามาเขาเจ้าเออมีประวัติก็คือว่ามีครูบาเขาเจ้ามาแบบว่าปฏิบัติธรรมอิหยังอยู่นี่หั้นนะเขาเอิ้นว่า
โอ้
เอ่อ มาฝึก จิตสมาธิอิหยังประมาณนี้แหละแล้วก็มีแม่ขาวเขาเจ้ามาบวชเช่นว่าเขาเจ้าได้มาแบบขอพรแบบนี้แล้วเขาเจ้าก็แบบมาบวชแก้ประมาณนี้แหละ
อืม โอ้ แบบเขาเจ้าขอพรได้แล้วก็เฮ็ดให้
เออแม่น
ลงไปแล้ววะลุง
มีชื่อเสียงเนาะ
ลงไปทายอยู่ลุมแล้ววะ
ยัง
อยู่ลุมเขาเจ้าปล่อยป่าเนาะ
อ๋อ
มาเอาอัน มาเอาอันอาหารอยู่นี่
อ๋อ
อาหารป่าอยู่นี่
เอาอยู่นี่แล้วก็
บูชาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เอาธงนึงไปแล้วก็
บูชา
ไปเกลือ
อ๋อ
จัดเลย แต่มันมีกิจกรรม
อืม เนาะ ป้อนเท่าใดก็ได้ เฮาอยากทำบุญเท่าใดก็ได้แล้วเฮาก็เอา เอาหัวอาหารอยู่นี่เนาะไปเกลือปลา เดี๋ยวเฮาไปเกลือปลานำกันทุกคน
นี่แมนไซกำลังสิลงไปเกลือปลาเนาะ ให้อาหารปลาภาษาไทยนะ
อาหาร
เราต้องได้อดทนหน่อยหนึงนะเพราะว่าฮ้อนแล้วก็ชันเนาะทางชันเนาะต้องย่างระวังนี่ เออ จะมีเพิ่นจะเฮ็ดเป็นศาลากลางน้ำให้ ลงไปให้อาหารปลา แล้วฝั่งนั้นจะเป็น อ่าวัด อ่า อหย่างก็ อ่านชื่อวัดเมื่อกี้เนี่ยบีเมื่อกี้เคยอ่านวัดฝั่งไทยชื่อวัดหยังก็
ลงทางนี้ โอ้ลงทางนี้ก็ได้ปะ วัดอหย่างวะ
เป้งๆอหย่างมึงอะ
จักอย่างนี่แหละแต่ว่าอยู่จังหวัดหนองคายอำเภอสังคม
อืม วัดหินหมักเป้ง จักมันแปลว่าอหย่างก็บ่ฮู้นะชื่อหินหมักเป้ง แต่ว่า เป็นวัดของหลวงปู่เทส หลวงปู่ เทสลังสี
กินได้
นะ โอ้ อันนี้มันป่าดิ แต่ละมือแต่ละเว้นเพิ่นฝึกเตอวรยุทธ์บ่แม่นเนาะคนละอันกัน
เดี๋ยวสิไปทางอื่นเด้อออกจากเขตแดนสู้เป็นอาหารเนี่ย
อ้าว บังเขาบังเขาบังเขามึงก็ไปเกลือหมองอื่น มันบังเขา โอ้ฝั่งนั้นเป็นวัดหินหมักเป้ง
มีแต่ปลาแบบปลาปาก
อ๋อป่าปาก เขตนี้ก็เป็นเขตที่เขาเจ้าแบบ อ่าเป็นเขตอภัยทานเนาะบ่ให้ตึกเบ็ด หาปลา
ป่านี่คือเจ้าผู้กินตี้ เบ๊ป่าอหย่างบ่เคยเห็น
ปลาปาก ปลาปากนี่อยากสิบ่กิน <laughs> ของแซ่บ
เจ้าบอกเจ้าบอก
ปลาปากกลางลาย
มันก้างหลายซื่อๆแต่ว่าเนื้อมันหวาน
เอาว่ะ
หลายเนาะทุกคน
หลายนะทุกคนเนาะ เอ้ยแห่จักบาทเด้อ
แต่ว่าถ้าเพิ่นออกจากเขตนี้เพิ่น
ผมมันรอด
บ่รอดเลย
ที่จริงมันมีคนหาป่าอยู่ได้ฟังแต่เสียงเฮือเนาะ แต่ว่าเขตนี้เขาเจ้าน่าจะบ่ล่ำเขตน้ำมาดอก
ปลาดุก บ่แม่น เบ๊ป่าอหย่างป่าอันนั้นน่ะนะ
อ๋อป่า
ป่าอหย่างเกาะ
ปลาสวายไม่ใช่
เออป่า
นี่นะนี่นะเห็นบ่เห็นบ่วันนี้นี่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 เห็นบ่
ป่าสมลองแนง
สมมุติ
ตอนเสาร์เกลือปลาตอนแรกซื้อเบ็ดมา
<laughs> มึงสิได้บาปแต่มึงเว้านี่แหละ อย่าสู้ให้เท่าอาหารป่านะ นะ เออพวกฟังนี้ตัวใหญ่เว้ย ตัวเดียวก็ได้เรียกสามสี่คน ฮะกลับต่อนะกูสิบาปนะ
น้ำฟรีบ่นี่
มันน้ำฟรีเอาไว้นะนำมาไว้กินผักมาลงมาไว้ให้
โอ้ ทำบุญเนาะ
มันได้บาปตั้งแต่ตอนน้อยยางลงมาแล้วก็ว่าว่าสิกินป่านี่แหละ
เป็นภูผา อ่ะไปต่อทุกคน มื้อนี้เป้าหมายก็คือไปตูบ สังทอง มาแวะวัดเนาะมาก็เลยแวะ
ที่วันไหน อ๋อไม่อยาก
ที่วันจันทร์ ที่วันอังคารไม่ได้ไปเลย
ฮัลโหล ที่วันเพื่อนเองเหรอ แล้วไม่ดีหรอ
ตอนนี้ไม่ได้
กาแฟมาแวะร้านกาแฟมื้อนี้ มีหยังแหน่วะ
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้
น้ำโซดา แดง
เค้กมะพร้าว ใส่เนื้อมะพร้าว
ชานม ชอบไป
เราทำได้เลย
ขนมปัง
ชีสหมูฝอย
นมปัง
เอาแล้วอุ่นให้ก็ได้
เมื่อกี้โอ้ปั่นนี่ว่า
อ่าเอา
มาเจออีกแล้ว
กาแฟน้ำผึ้งมะนาว เจ้า โดย
เอาอันนี้เลยเอาเงี้ย
โอริโอหนึ่ง
ปั่น
โอริโอปั่นหนึ่งเนาะ
ตัวนี้มีมีชาไทยบ่
มีเจ้า
เอาเป็นเอาเป็นชาไทยปั่นนะ
เอาอะไร เอา คาปูชิโน่เย็น
คาปูชิโน่เย็น
ไม่หวาน
คาปูชิโน่เย็นไม่หวานใส่นมน้อย
โอ้บ่อนนั่ง
ยังไม่นานเลย
ๆแล้วเดี๋ยวก็ลืมเนี่ยเมื่อกี้ก็ลืมไปกินแล้ว
ทริปนี้แผ่นดินไหวแหน่น้อยหนึ่งทริปทริปนี้
เอาถุงวางนี่ก่อน
ถือ กล่อง <laughs> ถือจับกล่องสั้นตลอด
เมื่อวานไม่เมื่อวานอะน้องคิดเป็นเงิน น้องคิดเงินเพราะว่าของจันใช่ป่ะ
ของจันเมื่อวานนี่
เห็นไหม
เดี๋ยวส่งวัดแอปไป
อยู่นี่เป็นร้านกาแฟลาวทุกคน
เวลคอฟฟี่
เวลคอฟฟี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า เมนูของเขาเจ้าสิ น่ากินน่าทานคือคืออเมซอนบ่ นี่มีแต่นัก
ทำไมทำไมไม่ทำไมไม่ไม่ชอบ Amazon แล้วนะ
เพราะมันขึ้นราคาหลายโพดเลย
จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
มันขึ้นยี่สิบห้าบาทเลย ขึ้นหลายโพด นี่มีแต่นักซิมกาแฟแล้วนี่ นี่บ่าวทิวนี่แห่งนักส่งกาแฟอันดับหนึ่งของ
อร่อย
<laughs> ของบ้าน
จิ้มกับช็อกโกแลตอร่อยจิ้มกับนูเทลล่า
อืม อืม
เป็นขนมปังอบ
ตรงนั้นเหยียบได้ปะ
สามร้อยห้าสิบ อันนี้ของเมฆอันนี้ ผู้ขัดดีเว้ย
เฮ้ยชาไทยปั่น
อันนี้ black coffee ของฉันจะเป็น black coffee honey lemon ทุกคน
เป็น น้ำ
สามสอง
กาแฟน้ำผึ้งบักนาว
กาแฟแม่น แซ่บ
คือกันบอกกับ Amazon บอก
อเมซอนจางกว่า
สามร้อยแปดสิบเจ็ดสามร้อยแปด
จะเค็มกว่า
แต่ว่าเรากินตัวนี้เนาะมันสิ
สิบแปด
ต่างต่างแต่กินเรากินอยู่ไสก็บ่คือ Amazon กินมันจะบ่คือ <laughs> Amazon กลิ่นมันหอม
อันนี้อะไรอ่ะพี่เมฆ
ขนมปังชีส
ไม่ อันนี้เป็นขนมปังชีส
อันนี้รวมหมดเมื่อวานนี้
จะเป็นแบบนี้
ค่าอะไรบ้าง
น่ากินเนาะ
ค่าคาเฟ่เมื่อวานนี้แล้วก็ค่าที่อุปกรณ์
ที่ ค่าซื้ออุปกรณ์
อ่า
มาเลย
ใช่ นี่นะทุกคน
มาแล้ว
อยู่ใส่ก่อน
พากไปเลย
โอ้เกือบตายกูแม่งเขาซิ่งมา
อืม
ว้าว
อยู่ใส่น้องเจ้าถึกหรือตับตับ มองเด็ก
โอ้กลายมาแล้ว
อ่ะ
ทะเลหมอก
อะไรมา มึงบ่มีอย่างสิเว้าเลย นี่อันนี้คือแม่น้ำของ
วิว
แม่น้ำโขง
มองนี้เนี่ยจะกว้างเป็นพิเศษเลย แม่น้ำของจะกว้าง
คล้ายๆคือมันเป็นท้องเหรอ
อ่า
เอิ้นว่าท้อง
แล้วมองนี่มันแบบเขาเจ้าฟังไทยนี่เขาเจ้าจะอนุรักษ์
เออ
ตะฟังมัน
เขาจะดูดทราย
เขาเจ้าจะเฮ็ด กันเจือนแล้วก็มี หินมีอย่างแบบให้เขาได้ไปลงไปเล่น
ฮ้านฮ้านไอ้น้องเด้ออาหารแซ่บบริการดี
โอ้ยบ่ต้องสั่งมาหลายมันก็ได้อิ่มเอาเน้นนั่งเล่นนั่งหัวกัน
กันนั่นแหละกันนั่งลิ้นนั่งหอยทางหน้านี่นะ
มาบ่อนนี้ก็เส้นเส้นทาง
แซ่บแท้บ่
แซ่บค่อย
ก็
โอ้ยตรงนี้สวย
ดีๆเนาะ
ค่อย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 
ร้านตรงนี้
ห้าหนึ่งอ่ะ
ฮ้านนี่เด้ๆน้องน้องป้ายสีฟ้านี่
เออเนี่ยมันเป็นทางมันมันแบบเป็นทางร้าน
ฮ้านฮ้านน้อง
นี่ทุกคน
ร้านดูวิวสวย
ผู้ใด อยากมานั่งชิวๆ
เออฮ้านน้องเด้อ
อ้าวเราจะนั่งตรงนี้เหรอ
นี่ฮันบ่พี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเออแมนเอี้ยวเลย
โอ้บ่งามนะหม้องนี้
เออค่อยพาไว้กินแล้วคราวนี้แหละ
เข้านี่เข้านี่เพิ่นว่ากินฟรีกินฟรีแล้วบัดนี้
จอดใส่ละบัดนี้
จอดนี้แหละ
ตอนนี้เราก็ลงมาที่ตูบเมืองสังทองทุกคน มานั่งเล่นเนาะ มานั่งพักผ่อนมานี่ พาพี่เมฆมานั่งพักผ่อน
กินอะไรไหมพี่เมฆ อ่ะสั่งเลย
เนาะสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดมาเที่ยวลาวเนาะบ่ฮู้บ่อนท่องเที่ยวก็ทักหาเราได้ก็สิให้คำแนะนำ
ก้อย ก้อยทอด
โอ้ทางเบื้องนั้นเขาเจ้าเฮ็ด
นิสัยก้อยทอด ก้อยปลา
หนทางเลียบแคมคลองเนาะทางฝั่งไทยนะ
มันบ่มีก้อยทอดที่นี่มันมีแต่ก้อยไข่มด
เนี่ย
ก้อยหอยอันนั้นน่ะ กุ้งเต้นก็มีนะ
เขาเจ้าเฮ็ดกันเจือนเนาะ
กันเจือน
อำเภอสังคม เป็นเส้นทางเลียบแคมภูเขาเลย